สวัสดีครับ วันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่นะครับ เป็น Isuzu D-Max Hi-Lander นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถจดทะเบียนปี 2007 นะครับ รถสวยนะครับ สีสันสวยทั้งคันนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะ บอดี้บางเดิมไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถสวยๆพร้อมๆนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับคันนี้ ใครหารถกระบะแคปใช้งานอยู่แนะนำคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับคันนี้ รถไม่มีตำหนิเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ ภายในมีเบาะคนขับขาดนิดนึงนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะ นี่นะครับคอนโซลหน้าสวยๆเลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวทางร้านเก็บให้นะครับ เลขไมล์ 500,000นะครับ เบาะแขะหลังนะครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบนะครับ เสียงเครื่องเพราะๆเลยนะ นี่นะครับห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่หยดไม่เยิ้มไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ไม่เคยไล้ไม่เคยทำสีแก้มเดิมนะครับ ท่อเดิมเทอร์โบเดิมนะครับ เครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการ remap ปรับจูนนะ ขับทางไกลสบายนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะ ช่วงล่างดีนะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับ ออกง่ายนะครับ เกียร์ไม่หลุดนะครับ คลัตช์ไม่ลื่นเฟืองท้ายไม่หอนนะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนทุกคันนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดท่านใดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับ สามารถ วิดีโอคอลเปิดกล้องดูรถได้นะ มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเก็บเงินปลายทาง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ